อุ้ย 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 ติดอยู่เว้ย หลังนี้ติด คันนี้ติดสอง โอ้ ช่อนกินอาหาร เป็นได้ไงวะ สวัสดีครับเพื่อนๆ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็มาที่สวนอีกแล้ว มาหาเก็บผักบุ้งบ้างนะ หากับข้าวกับปลา เฮ้ย อันนี้ผมงงมากเลย รอยใครเดินวะ มันมีรอยคนเดินนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เดินลัดไปลัดมา นี่เรามาดู โอ้ ปลาอะไรมากินขนาดนี้ เบ็ดนะ ผมปักเบ็ดไว้อยู่ ไม่เยอะนะ สองสามคัน ตัวนั้นลูกคอกเต็มเลย ก็เลยเว้น มีแค่คันนี้แหละที่เกี่ยวแปลกๆ อุ้ย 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 ติดอยู่เว้ย หลังนี้ติด คันนี้ติดสอง เดี๋ยว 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 โอ้ ปลาดุก โอ้ย ตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้โห ปลาดุกกินปลาหมอ นู่นไม่มีแล้วนะ โหครับ ใหญ่มาก นี่คันหนึ่ง แล้วก็ไม่มี เหยื่อหมดแล้วมั้ง เดินมาดูหน่อย เอฟนะฮะ ปักเอฟ ปักเอฟ คันนี้ไม่มีละ เออ ปักเบ็ดไส้เดือนน่าสนใจเลยนะนี่ ดูดิ จะหลุดก่อน ไม่ได้อะไรมา ใครมาเดินไปลัดมาตรงนี้ไม่รู้นะ มันจะมาเก็บผัก โอ้โห ว่าไหนๆ ปลาตัวใหญ่ยังเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ ใส่กระชังไว้เลยนะฮะ พร้อมกิน พร้อมกิน เห็นไหม เมื่อวานเอาผักตบชวาขึ้นแทบจะ อันนี้เลยนะ ยังขึ้นไม่หมดเลยเมื่อวานนะ ไม่ไหว ไม่มีตะขอ มันใหญ่ ผักถ้าเล็กๆเกี่ยวขึ้นได้นะ อันใหญ่ๆมันไม่ค่อยขึ้นละ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อตะขอมา ที่มีก็หายหมดแล้วนะ ตอนนี้แต้มปลาหมอนะ ยังมีอยู่แค่สองตัวเอง อยากได้หลายๆตัวนะครับ ปลาหมอตัวใหญ่นะที่เนี่ย ตอนนี้ตกปลามีแต่ปลาหมอกินไง ไหนๆก็กินแล้วอ่ะ เราก็เลยต้องมาหาปลาหมอกันด้วยวันนี้ ดูกันต่อครับ มีเบ็ดสองคันละรอบนี้ คันไม้ไผ่ก็เดี๋ยวลองหยอดฝั่งนู้นดูนะ เหมือนเดิม ดูเสียงลมครับวันนี้ บิดวิวเลยวันนี้ลมแรงมากๆ โอ้โห บรรยากาศเย็นสบายนะ ถ้าลมแรงแบบนี้ดีเลย น่านอนเลยนะ แต่รื้อผักตบขึ้นเนี่ย ตกปลาเงียบเลยนะ เงียบไม่อันนี้เลยนะ ฝั่งนี้ก็มีคนกวนบ่อยนะ ก็ยังจะกินบ้างเพราะเป็นปลาธรรมชาติตรงนี้นะ เอาอาหารไปให้กินอยู่นะเนี่ย แต่ตัวเนี้ยในสระนี่เงียบเลยนะครับ มันน่าจะยังเข็ดอยู่มั้ง คนมากวดน้ำมาผักตบขึ้น ลองดูอีกสักพักหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ ไม่ทันมัน อ้าว เออ มั่วเลยทีนี้ ฝนถ้าจะตกนะดู น่าจะประมาณ ไม่นานนี่แหละผมว่าวันนี้นะ อากาศดีมากเลยนะ ลมเย็น ป่าตรงนี้ก็เงียบ ลุ้นกันไปสักพักหนึ่งครับ ก็ กลับไปบ้านมาไปจับ เอากบที่บ้านเนาะ เลี้ยงไว้ตอนนั้นน้ำมันเสียก็เลยเอามาไปไว้ที่บ้านก่อนนะวันนี้น้ำมันเริ่มดีแล้วเดี๋ยว ในนี้ก็มีกบอยู่แล้วนะครับ 2-3 ตัววันนี้ก็เลยจะ เอามาเพิ่ม มาปล่อยนะ มันก็อยู่กันเป็นคู่ ไอ้ตัวนี้ไม่ยอมแยกคู่เลย นี่ตัวใหญ่ไหม นี่ตัวเมียนะครับนี่ ตัวเริ่มเลยเดี๋ยวเราปล่อยไว้ก่อน นะ แล้วไอ้ตัวนี้เขาอยู่เป็นคู่เขาเลยนะไม่ยอมออกจากคู่เลย เพิ่งแยกได้เนี่ย นี่ตัวนึง เดี๋ยวมีเวลาดีๆก็มาทำความสะอาดกระชังแล้วก็จัดดีๆอยู่บ้านนี่ให้อาหารอย่างดีเลยนะนี่อ้วนตับเลยเด้อ ขยายพันธุ์ก่อนเดี๋ยว มาตกปลากันต่อครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ วันนี้มันไม่กินเลย ก็เลยกลับไปบ้านนี่ก็ มาอีกทีก็ประมาณ5 โมงเลยเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ขาตั้งกล้องดีๆ เอามาไว้ที่นี่ก็ไม่ได้นะ หาย ไม่ได้เอาไปกลับ อันนี้ก็จะใช้ ตะขอเล็กลงมากเลยนะ ผมจะลองดูว่า ปลาจะติดดีไหมเพราะว่า ปกติเราใช้แต่ตะขอเบอร์7เบอร์9บางครั้งปลาในคลองนี่มันเป็นตัวปลาหมอเนาะตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย เอ้า นี่ <laughs> ไซส์นี้จะเริ่มติดมาแล้วนะถ้าตัวเล็กเห็นไหม อ๋อเราจะได้รู้ว่าอ๋อเป็นปลาไซส์นี้นี่หว่า ที่มากินเบ็ด เดี๋ยวเราก็เอาไปปล่อยในกระชังไว้เนาะ ว่าทำไมลงปุ๊บกินปั๊บลงปุ๊บกินปั๊บแล้วไม่ได้ตัวเพราะตะขอเบ็ดมันใหญ่นี่เอง ก็เลยลอง อู้ใหญ่ขึ้นแล้ว มันจะหลุดหมดเลยว่าตะขอมันเล็ก เอา มาแล้ว ตกใจได้ยินข้างหลังตะโกนก็เลยหันไปมอง ปลาลากเบ็ดพอดีเลย ได้ 3-4 ตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวอาหารให้กบรอเลย เพราะว่า นกนะพอดีว่า นกกวักที่เคย มากินอ่ะพอดีข้างนู้นเขาจับลูกมันไว้2 ตัวนะผมบอกให้ปล่อยไม่รู้เขาปล่อยหรือเปล่า พ่อแม่มันก็เลยไปอยู่ทางนู้นเลยไม่มากินอาหารเลย มันไม่มีที่อยู่อยู่แล้วนะครับเราก็ให้ความเมตตาเขาเนาะ ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไป เขาบอกจับลูกได้2 ตัวนะเขามาเมื่อเช้า ก็เลยบอกจับทำไมปล่อยมัน ไม่รู้เขาปล่อยหรือเปล่านะ ถึงว่านกกวักหายไป2-3 วันไปว่า เจ้าของที่เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดที่เราไปดูเขาเลี้ยงปลาเขาจับลูกมันไว้เอาไว้ เดี๋ยวเราหาโอกาสดีๆเราแอบไปปล่อย วันนี้ผมอาจจะขอจบคลิปด้วย การ จบคลิปด้วยการ <laughs> ตกปลาหมอเนี่ยนะครับเพราะว่า ก็คงไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่า ปักเบ็ดตอนแรกว่าจะปักเบ็ดแต่ทีนี้มันเวลามันวันพรุ่งนี้มันเป็นวันทำงานแล้วนะครับวันนี้ก็พามาชมกิจกรรมนะวันนี้ก็ เมื่อวานปักเบ็ดเมื่อเช้าก็ได้ใช่ไหมฮะเมื่อเช้าได้ปลาดุกตัวหนึ่งนะแล้วก็ตอนนี้คือปลาหมอนี่ได้ 3-4 ตัวแล้ว เดี๋ยวจะไปสะสมในกระชังเล็ก นะครับ ตัวนั้นก็ให้มันได้พอกินผมก็จะเอามาทำกับข้าวอาหารโอ้ ยังไงก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ ให้การ สนับสนุนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มาให้กำลังใจคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ มาดูการใช้ชีวิตเนาะ ของคนมาทำงานอยู่ในเมืองนะครับคนบ้านนอก แต่ว่าการใช้ชีวิตของเราอย่างนี้มันก็มีความสุขอยู่แล้ว มีโอกาสวันไหนก็นั่นแหละก็คือคืนภูมิลำเนานะครับ เอาละครับเพื่อนๆ อู้ ว่าจะโชว์ตัวนี้หน่อย ดึงไม่ขึ้นเลย น่าจะเป็นปลาดุกหรือเปล่า อะไรอ่ะ เสียงดัง น่าจะเป็นกบนั่นแหละ เป็นกบนะ ตื่นที่ ตื่นที่ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้ากับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็แทบจะทั้งวันแล้วนะครับ ก็ทำกิจกรรมอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ กับการใช้ชีวิตในวันพักผ่อนนะครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะ เดี๋ยวอาจจะ อย่างคืออาจจะลงไปเก็บผักบุ้ง <laughs> วันนี้นะ เมื่อเช้าก็ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ที่ได้เมื่อวานไป แล้วก็ผักบุ้งน้ำพริกกะปิจบเลยนะครับ ถ้าปลาได้เยอะ ตอนนี้มันน้อยไง ก็เลยว่าสะสมไว้ก่อน ปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยจะกิน มันก็ขังไว้ให้เพื่อนๆน้องๆมันมานะครับ ยังไงก็เจอกันกับคลิปหน้ากับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ อู้ ช่อนกินอาหาร เป็นได้ไงวะ โอ้ กินได้ไงเนี่ย ขอนิดเดียวเอง กลืนมั้งนี่ โอ้ ออกไงวะเนี่ย ตะขอเล็กนิดเดียวเองนะเนี่ย โอ้ เหตุการณ์นี้รอบสามแล้วนะเนี่ย เจอแบบเนี้ย ปลาช่อน ได้ปลาหมอแล้วปลาช่อน